สวัสดีค่ะ จะส่งเทรลเลอร์หนึ่งคันนะคะ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะเทรลเลอร์ขนาดบรรทุกแม็คโคร 3 ตันนะคะ 3 ตัน 3.5 ตันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นดุมล้อรถกระบะ2คัน4ล้อแบบนี้นะคะ ตัวเล็กๆสเปคที่ใช้งานกันบ่อยมากเลยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ตัวนี้พื้นเว้นช่องกลางไว้ใส่ของได้นะคะ เตรียมจะส่งแล้วโอเค อยู่ในเมืองกาญหน้าร้านของเราก็อยู่เมืองกาญนะคะ ลูกค้าที่อยู่เมืองกาญทางร้านเรามีบริการจะส่งให้ฟรีเลยนะคะ โอเคค่ะ